เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็นำรถ ยี่สิบแปด แรงนะคะ มาส่งกับคุณพี่แสงจันทร์เนาะก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับพี่แสงจันทร์ด้วยที่เลือกใช้รถไถจอห์นเดียร์ ยี่สิบแปด แรงของเราเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถามคำถามสั้นๆเนาะว่ารู้จักกับมารวยแทรคเตอร์ของเราได้ยังไงคะ
ค่ะ พอดีขี่รถผ่านเนาะ เราเห็นรถ เออ มองดู เออ มันน่าใช้เนาะ เลยแวะดู
อืมมันน่าใช้เลยแวะดูเนาะแล้วก็นึกยังไงถึงเลือกใช้รถไถจอห์นเดียร์ของเราคะ
ค่ะ ก็ดูความเหมาะสมของงานเนาะ
ความเหมาะสมแล้วดูแข็งแรงใช่ไหมคะแข็งแรงที่บอกเราคือแข็งแรงน่าใช้งานมากๆเลยถ้าตอนนี้มีคนกำลังมองหาหรือว่าอยากจะใช้รถไถจอห์นเดียร์เนี่ยมีโอกาสจะแนะนำบอกต่อไหมคะ
อืม เออดูแข็งแรง อืม อืม จ้ะ ถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำ
แนะนำบอกต่อ อืมแนะนำบอกต่อของเราแน่นอนเนาะจอห์นเดียร์ของเราแรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมันมากๆค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคุณพี่แสงจันทร์เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
พี่ขับจอห์นเดียร์คันนี้ช่างดูดีดีจนต้องเลี้ยวมองรูปทรงสวยงามทนทานประหยัดน้ำมันเงินเหลือฝากน้องลุยแรงในทุกไรนาประหยัดเวลาไถพรวนดินคล่อง ความสมบูรณ์กำลังจะมาร่ำรวยแล้วนะอย่าลืมมาขอน้อง